สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอกันนะครับ กับ 15 อันดับเกมแนวทำฟาร์ม ปลูกผัก แล้วก็แนวสร้างเมืองครับ ใครที่กำลังตามหาเกมเล่นแบบชิลๆเน้นผ่อนคลายนะ เรามาดูเกมในคลิปนี้กันก่อนได้เลยนะครับ รอบนี้เราคัดเกมที่คิดว่าดีที่สุด และก็โดนใจที่สุดบน Store ไทยมาฝากกันเลย ทั้งหมดนั้นจะมีเกมอะไรครับที่เข้ามาติดชาร์ตกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราพามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนนะครับ กับเกม Disney Dreamlight Valley เกมทำฟาร์มปลูกผักตัวใหม่จากแฟรนไชส์ดิสนีย์ครับ ที่จะให้เราได้เข้าไปใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย ผ่านงานภาพกราฟิกที่สวยคม นอกจากนั้นแล้วแผนที่เนี่ยยังมีของการแก้ไขปริศนา และช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับชาวเมือง หรือใครที่เป็นสายปลูกผักทำฟาร์มขุดแร่ชิวๆเกมนี้ก็มีให้เล่นเหมือนกัน ซึ่งรูปแบบของ gameplay เนี่ยจะคล้ายๆกับ Animal Crossing ครับ แต่จุดเด่นก็อย่างที่บอกแหละคืองานภาพกราฟิกที่ดูดีมีเอกลักษณ์ของดิสนีย์เลย ระบบเกมใส่กันมาค่อนข้างเยอะครับ รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก็สนุกไม่แพ้กัน รองรับการเล่นได้ทั้ง PC คอนโซล และก็เวอร์ชันมือถือครับ งานดีขนาดนี้นะ คอเกมแนว life sim ทำฟาร์มปลูกผักเนี่ยต้องลองกันให้ได้ครับ พามาดูกันต่อกับเกม Harvest Moon Home Sweet Home เกมมือถือแนวทำฟาร์มปลูกผักภาคใหม่ครับที่เพิ่งเปิดกันไปได้ไม่นานครับ และในครั้งนี้ก็ทำมาให้เล่นกันบนมือถือโดยเฉพาะ โดยตัวเกมนั้นจะเป็นแบบแนว single player ครับ ที่แน่นอนว่าเราจะเข้าไปทำฟาร์ม ขายพืชผลไม้สานสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน รวมไปถึงมีระบบแต่งงานและก็สร้างครอบครัวกันได้เลยนะ แม้ว่าบรรยากาศนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่โดยรวมความน่าเล่นเนี่ยยังจัดเต็มเหมือนเช่นเคย ระบบการเล่นและก็จุดเด่นที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Harvest Moon ในภาคนี้ก็ใส่กันมาแบบครบถ้วนครับ ทั้งงานภาพกราฟิกที่ดูทันสมัยขึ้นเล่นง่ายขึ้น มีคอนเทนต์ให้ทำกันเยอะ สายทำฟาร์มเนี่ยต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้มาให้เราเล่นฟรีๆครับ แต่ว่าราคานี้จ่ายครั้งเดียวจบแล้วครับ เกมต่อไป My Time at Portia ใครที่ชอบเกมทำฟาร์มครับของกันแบบชิลๆลองมาดูเกมนี้กันได้ครับกับ My Time at Portia ซึ่งในปี 2025 นี้ครับ เกมนี้ก็ยังคงความน่าเล่นเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนจริงๆ ซึ่งตัวเกมของเขาเนี่ยถอดแบบมาจากเวอร์ชัน PC กันเลยนะ ให้เราจำลองการใช้ชีวิตวิถีชาวไร่กันแบบครบวงจร เล่นบนมือถือแบบนี้ครับ การบังคับควบคุมต่างๆ นั้นก็ทำได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับภายในเกมครับมีอะไรให้ทำหลากหลายแบบเลย ตั้งแต่การฟื้นฟูโรงงาน การทำฟาร์ม การปลูกผักเลี้ยงสัตว์ สูตร craft เนี่ยมีมากมายก่ายกอง จนเรียกได้ว่าดูดเวลาชีวิตกันทั้งวันครับ นอกจากจะทำฟาร์มแล้วเนี่ยยังมีใน part ของความแอคชั่นฟาร์มมอนตีมอนอะไรแบบนี้กันด้วยนะ กราฟิกสีสันเน้นไปที่ความสดใสปนความน่ารักครับสำหรับใครที่สนใจนะไปลองกันดูด้วยตัวเองละกันครับ เกมถัดมา Townscaper เกมสร้างเมืองที่เรียกได้ว่าโคตรจะอิสระครับสำหรับเกมนี้ ใครที่กำลังมองหาเกมที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆนะ อยากจะวางสิ่งปลูกสร้างไว้ตรงไหนเนี่ยก็มาลองดูเกมนี้กันได้ครับ โดยตัวเกมเขาจะมาพร้อมกับฟังก์ชันการสร้างเมืองครับที่มอบอิสระแบบ block by block ครับ เราสามารถกดคลิกเพื่อสร้างหรือทำลายสิ่งปลูกสร้างกันได้แบบชิลๆเลยนอกจากนั้นแล้วครับยังสามารถปรับรูปร่างต่างๆของตึกได้ตามใจนึกครับ จะเพิ่มหอคอยทำบันได อยากใส่เก้าอี้ คือเขาเนี่ยก็มีรูปแบบที่เหมาะสมใส่เอาไว้ให้แล้วทั้งหมด เน้นเล่นง่ายๆครับ แต่ว่าเพลินกันแบบขั้นสุด ภาพสวยกราฟิกคมชัดนะสีสันเนี่ยโทนสบายตามากๆเลยสำหรับเกมเมอร์หาเกมเน้นเล่นผ่อนคลายแบบชิลๆลองดูเกมนี้ได้เลยครับ มาต่อกันด้วยเกม Terra Nil นี่คือเกมสร้างเมืองของคนรักโลกครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มาแบบก่อร่างสร้างตึกแบบหลายๆเกมที่รีวิวประจำคลิปนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยจะให้เราฟื้นฟูสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆครับ เปลี่ยนพื้นที่รกร้างแห้งแล้งเนี่ยให้กลายเป็นป่าสีเขียวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง ไล่กันมาตั้งแต่การฟื้นฟูดิน ทำความสะอาดแหล่งน้ำ ปลูกป่า ทั้งหมดนี้ยัดเข้ามาภายในเกมของเขาครับ รวมไปถึงมีสไตล์ puzzle เข้ามาด้วย ให้เราเนี่ยทำภารกิจ ซึ่งก็มีด่านต่างๆ ให้เราได้ท้าทายมากมาย ตัวเกมนี้มีเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือกันด้วยนะครับ แถมยังรองรับภาษาไทยในการใช้งานกันได้ ใครที่อยากได้เล่นเกมแนวสร้างเมือง หรือเป็นสายบริหารจัดการทรัพยากรเนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์กันอย่างแน่นอนละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Stardew Valley เกมทำฟาร์มยอดฮิตที่เปิดกันมาอย่างยาวนานครับ แต่ก็แทบจะไม่มีเกมไหนเลยที่จะล้มเกมนี้ไปได้ง่ายๆนะ และในปี 2025 Stardew Valley ก็ยังคงเป็นเกมทำฟาร์มใช้ชีวิตเบอร์ต้นๆของโลก ด้วยระบบการเล่นอันหลากหลายที่มีเอกลักษณ์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใน PC คือเขาใส่กันมาแบบครบถ้วน ทั้งการทำฟาร์มจีบสาว การต่อสู้กับ monster ในเวอร์ชันมือถือนี้ครับจะเพิ่มระบบ auto เข้ามาครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นให้มากขึ้น ให้ผู้เล่นสามารถทำงานต่างๆ ภายในฟาร์มกันได้อย่างสะดวกมากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงคอนเซปต์ของตัวละครเรื่องราว และก็งานภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลมาแบบโทนละมุนทั้งในฟาร์มป่าเขาหมู่บ้านงานเทศกาลต่างๆครับใครอยากได้เกมแบบออฟไลน์ไม่ง้อเน็ตนะจ่ายครั้งเดียวจบเล่นกันได้ยาวๆไม่มีเบื่อแอดแนะนำเกมนี้ต้องไปลองด้วยตัวคุณเองครับ เกมต่อไป My Dear Farm เกมปลูกผักทำสวนกราฟิกเบาๆครับที่ในปี 2025 นี้อยากจะให้เข้าไปลองกันดูครับซึ่งตัวเกมนอกจากจะปลูกผักทำฟาร์มที่ออกแบบมาได้น่ารักแล้ว ตัวละครเนี่ยก็ยังสามารถปรับแต่งหน้าตาทรงผมเสื้อผ้ากันได้ด้วย มีในเรื่องของการตกแต่งสวน ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเขาเนี่ยก็ดีไซน์ออกแบบมาได้น่ารักไม่แพ้กันครับซึ่งหากใครที่อยากได้เกมเบาสบายคลายสมอง แต่ว่ายังเล่นสนุกอยู่เนี่ยแถมสเปคเบาเครื่องไม่หนักจนเกินไป ลองดูเกมนี้กันได้เลยครับ เราพามาดูกันต่อด้วยเกม Frostpunk Beyond the Ice ถ้านึกถึงเกมสร้างเมืองที่เปิดใหม่ในช่วงนี้ครับ แล้วก็มาแรงมากๆเนี่ย นี่ก็คือเกมมือถือแนวสร้างเมืองบวกการเอาชีวิตรอดจากค่ายพี่ใหญ่อย่าง NetEase นั่นเอง ตัวเกมจะเป็นการผสมผสานแนว SimCity บวกกับการเอาชีวิตรอดอย่าง This War of Mine เข้าไปด้วยกัน บรรยากาศมาแบบขั้วโลกเลยครับ เราจะรับบทเป็นผู้นำที่ต้องนำพาผู้คนเนี่ยให้รอดจากความหนาวเหน็บไปให้ได้ทั้งการสร้างเมืองกลางพายุหิมะ การบริหารพลังงานแห่งความร้อน การหาทรัพยากรต่างๆ และก็การพัฒนาเมืองไปด้วย ซึ่งองค์ประกอบเบื้องต้นนั้นก็แทบจะถอดแบบมาจากต้นฉบับของ PC กันเลยละครับ สายสร้างเมืองแนวบริหารจัดการ บวกกับเอาชีวิตรอดเกมนี้ต้องมีติดเครื่องกันไว้ครับ มากันกับเกม Settlement Survival เกมสร้างเมืองเอาชีวิตรอดจาก PC ครับ ที่ตอนนี้ลงเวอร์ชั่นมือถือให้เราสามารถเล่นกันแบบชิลๆกันได้แล้ว เกมนี้คืองานภาพค่อนข้างดีเลย ส่วน gameplay เนี่ยก็สามารถออกแบบผังเมืองกันได้แบบอิสระ unit สิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็จัดเต็มมาไม่แพ้กับเวอร์ชัน PC ครับ detail เก็บมาครบ ใส่ทุกอย่างตามจินตนาการของผู้เล่นกันเลย นอกจากนั้นเราต้องดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองให้ดีกันด้วยก็มาเป็นเกมแนวสร้างเมืองบวกกับการบริหารเมืองนะครับ ยิ่งคนอยู่เยอะก็จะยิ่งสร้างรายได้ให้กับเมืองของเราอาณาจักรของเราอะไรประมาณนี้ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ภาพค่อนข้างสวยละมุนตาเลย ดูดีมากๆนะครับ ใครที่อยากได้เกมแนวสร้างเมืองบวกกับการบริหารขั้นสุดลองดูเกมนี้ไม่ผิดหวังนะครับ เราพามาดูกันต่อด้วยเกม Farming Simulator 2023 Mobile แม้ว่าตอนนี้จะเข้าสู่ปี 2025 กันแล้วครับ แต่ Farming Simulator 2023 Mobile เนี่ยก็ยังคงหาตัวจับได้ยาก ถ้าหากว่าเราอยากได้เกมที่เน้นการทำฟาร์มแบบจริงจัง สมจริงขั้นสุดบนมือถือแล้วก็เวอร์ชันนี้ครับแทบจะยกระบบต่างๆจาก PC มาไว้กันเลย แต่ก็จะมีการปรับหลายอย่างให้เล่นง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของฟาร์มแห่งหนึ่งครับ ไม่ใช่เป็นชาวไร่ไก่กานะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างล้ำไฮเทคเลย เช่นรถไถเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็ถือได้ว่าเกมนี้จัดกันมาโคตรเยอะจริงๆ เยอะชนิดที่ว่าแทบจะเลือกใช้งานกันไม่ถูกแล้วครับ สายทำไร่ไถนาปลูกผักครับ จำลองการใช้ชีวิตแบบเกมแนว simulator เนี่ยเกมนี้ต้องมีกันไว้แล้วครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Skyfield เกมมือถือ Life Simulation ปลูกผักแต่งบ้านบนเกาะลอยฟ้าตัวใหม่ล่าสุดสำหรับเกมนี้ทำออกมาได้น่ารักมากๆ เอาใจคอเกมแนว Life Sim กันแบบขั้นสุด คอนเทนต์หลักๆภายในเกมของเขาจะให้เราทำฟาร์มปลูกผักส่งพืชผลของเราออกไปขาย มีการหาทรัพยากรมา craft ของกันได้ ทั้งแบบตัดไม้ขุดแร่ตกปลา นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของการตกแต่งบ้าน ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่จุดนี้ทำออกมาได้เยอะมากๆ แถมภายในเกมยังรองรับการเล่นจอยกับเพื่อนกันได้เลยนะ สามารถเยี่ยมชมฟาร์มของผู้อื่น แอบขโมยสินค้าอะไรของเขากันได้เลยครับ แต่อยู่อย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มหรือสมบูรณ์ซะทีเดียวครับ แต่ว่าภายในเกมนั้นก็มีภาษาไทยมาให้แล้ว ถ้าใครดูแล้วชอบใจไปลองความน่ารักกันดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ ถัดมาเป็นเกม The Land Elf Crossing เกมมือถือแนว Life Simulation ที่จะให้เราเข้าไปสร้างบ้านทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์กัน จุดเด่นของเกมคือกราฟิกที่ทำออกมาได้น่ารักจริงๆ ภายในเกมจะเน้นการทำฟาร์มแปรรูปวัตถุดิบส่งขายบวกกับการพัฒนาเมืองไปด้วย ที่ชอบเลยคือสามารถเลือกขายวัตถุดิบให้กับ NPC หรือจะขายในตลาดแบบ Marketplace แบบ NFT ก็ทำได้ ระบบต่างๆภายในเกมนี้จัดกันมาแบบครบครันครับ โดยรวมเล่นเพลินอยู่นะพื้นที่ติดตั้งไม่เยอะจนเกินไป มือถือสเปคกลางๆก็เล่นกันไหวแล้วครับ มากันกับเกม Fairy Village เกมมือถือสร้างบ้านภาพละมุนสวมบทบาทเป็นตัวละครสุดแบ๊วมารีโนเวทหมู่บ้านเวทมนต์ภายในเกมนี้เราต้องส่งลูกบ้านออกไปผจญภัยตามล่าหาสมบัติ เอาทรัพยากรเนี่ยมาปลดล็อกของตกแต่งต่างๆ สามารถปรับวางกันได้ทั้งหมด ทั้งเหล่าเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งสีผนัง รูปแบบทรงหลังคา แถมยังสามารถปรับรูปลักษณ์เสื้อผ้าหน้าผมของเหล่าลูกบ้านของเรากันได้ด้วยนั่นเอง UI ต่างๆเกมนี้ครับต้องบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้น่ารักจริง ใครที่เน้นเล่นสบายๆบรรยากาศสวยๆเคลียร์ๆครับลองดูเกมนี้แนะนำไปเลยครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Steam City หากกำลังอยากได้เกมมือถือเน้นสร้างเมืองวางแผนเล่นกันได้ยาวๆในปี 2025 แล้วก็มาลองดูเกมนี้กันได้ครับ เราจะได้รับบทเป็นเจ้าเมืองที่ต้องบริหารจัดการทรัพยากรแทบทุกอย่างในเมืองของเรา ตั้งแต่การจัดการแหล่งน้ำ การสร้างโรงเรียน สถานีขนส่งต่างๆ รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรม พัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้า รูปแบบการเล่นเน้นความเข้าใจง่ายครับแต่อีกหนึ่งจุดที่ชอบสำหรับเกมนี้คืองานภาพที่จะมาแบบสไตล์ย้อนยุค ซึ่งหาได้ยากนะสำหรับเกมมือถือในยุคสมัยนี้ เป็นเกมคุณภาพดีที่เปิดมานานหลายปี แต่ว่าสามารถเล่นกันได้แบบยาวๆแล้วครับ มาจัดกันต่อที่เกม Brick City เกมแนว Sandbox Town Building จากผู้พัฒนา Cookie Run แล้วก็ Cookie Run Kingdom นั่นเอง โดยตัวเกม Brick City นี้ครับ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลย เขาคือเกมสร้างเมืองนั่นแหละครับ แต่ว่าจะแตกต่างจากพวกเกมแนวสร้างเมืองทั่วไป เพราะว่าจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด รูปทรงต่างๆภายในเกมนี้จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมครับ ปรับแต่งกันได้หลากหลายรูปแบบทั้งทรงตึกแล้วก็ดีไซน์ต่างๆครับ และอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันคืองานภาพนะครับ ที่มาในโทนน่ารักจริง กราฟิกสีสันยังคงสวยงามน่าเล่นอีกด้วย เน้นการเล่นแบบเรื่อยๆชิลๆผ่อนคลายครับ หาเกมสร้างเมืองเล่นเพลินๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้เลยครับ ก็ครบทั้งหมดครับกับเกมที่เลือกมาให้ในรอบนี้รายชื่อเกมลิงก์โหลดเกมใส่เอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปครับ ใครยังไม่จุใจ อยากได้เกมแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ